สวัสดีครับพวกผมบ่าวสกลคนสว่าง ฮอดแล้วพี่น้องฮอดที่พักที่หลับที่นอนแล้วนะครับ กำลังจัดเตรียม นี่พี่น้องห้องนะครับ อยู่สองคนนะครับกับน้องเขานะครับ ครับผมก็ นี่คือห้องนอนใหม่ๆเลยพี่น้อง สี สีฟ้าสียิบซ้ำนี่ยัง คิวๆได้กำลังถูพื้นถูหยังอยู่เตียงกับไม้พี่น้องนี่ เตียงไม้นะครับ มีแอร์ แอร์ตัวใหม่ๆเลยนะครับนี่แอร์ นะครับผม แอร์ที่รับที่พักที่นอน นี่ครับเดี๋ยวพาไปห้องน้ำ ห้องน้ำครับ เปิดออกมาก็จะมาเจอห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำพี่น้อง เป็นไง นี่ห้องอาบน้ำนี่ห้องอาบน้ำเป็นกระจกพี่น้องนี่เนาะ นี่ประมาณนี้ครับ ดีอยู่ครับโอเคอยู่นะครับ ไป เข้าห้องต่อ เพิ่นเกิดกำลังทำ ทำความสะอาดห้องครับ เปิดแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ห้องแต่ว่าเขาต้องหาซื้อผ้ามาปู นั่งคุยกับพี่น้องก่อนจะข่าว หากมาฮอดนะครับโอ้ย มากอะลงลงเครื่องมาก็ได้รับข้าวรถครับคุณยายเนาะครับอยู่บ้านนะครับ คุณยายเพิ่นก็ได้ เสียแล้วนะครับ มื้อที่ผมไปลากอะเพิ่นก็ นั่นอยู่เพิ่นก็ไอ้ เพิ่นนอนรับผมก็เลยบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้ปลุกเพิ่นนะครับเป็นน้องของยายควรนะครับยายคี นะครับ โอเคครับผมก็ต้องสู้ต่อไปให้เก่านะครับผม สู้ต่อไป ยังบ่มี ตู้เสื้อผ้าก็เลยหาวิธีแขวนอย่างก่อนนะครับอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปก่อนนะครับ ทุกที่แล้วครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าโอเคอยู่นะครับโอเค ที่พักที่รับที่นอนนะครับ ของครัวก็อยู่ข้างนอกนะครับก็กินข้าวกินน้ำกันอยู่ข้างนอกตอนนี้เพิ่นก็พากันเฮ็ดงานอยู่นะครับเฮ็ดงานอยู่ เฮ็ดงานอยู่ ก็สักหน่อยเพิ่นเพิ่นเลิกนะครับผม ก็ อยู่นอนอยู่กับน้องนี่ก็คือน้องอยู่บ้านเดียวกันนะครับผมเป็นญาติพี่น้องกันทางเมียนะครับผมญาติพี่น้องกันเลยนะครับ โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวไปหาพวก ผ้าปูแล้วก็พวกผ้ากั้นมากั้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับกั้นนะครับกั้น กั้นให้มัน นี่ครับกั้นเป็นส่วนตัวไว้เนาะกั้นไว้ ทางเข้าข้างนี้นะครับผม นอนห้องละสองคนนะครับที่พักที่รับที่นอนเป็นแบบนี้นะครับผมอ่า ต่างจากไต้หวันบ่ต่างแน่นอนนะครับ เพราะไต้หวันเป็นเตียงสองชั้นนะครับผม โอเคอ่ะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอ่าอาจจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องเด้อนะครับผมอาจจะบ่ได้ตอบนะครับ แต่อาจผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อาจจะบ่ได้ตอบเพราะว่าลงไปหลายลงตั้งแต่บินมานี่ยังบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์พี่น้องเลยนะครับ แต่ก็สิอ่านทุกคอมเมนต์นะครับนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็สิกดถูกใจกดอันกดถูกใจให้นะครับ ผมโอเคเนาะโอเคครับฮอดแล้วครับผมเก็บของเก็บหยังก่อนบัดนี้ครับผมสู้ต่อพี่น้อง แรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ แท็กสองโอเคครับสวัสดีครับ